ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ ไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน I can't be fantasy I can't be fantasy I can't be fantasy.
เอาใหม่
อ่ะมันนี่มัน
เมื่อกี้
ทางไหนวะทางที่มันอยู่ตรงนี้แล้วทางนี้เลย
มันช้าไปอ่ะ
ขาอันนี้แขนออกข้างนอกเราแขนไปข้างหน้า
ไอ้มาจาก ไอ้ไอ้ทีม
ข้างหน้า
อ่า
อ่ะจัดเข้าตรงดีดนิ้วดิ จะไปเป็นดาวแล้วถอยออกไปครับ ถอยไปอีกเราด้วย ถอยไปทุกคนถอยสามเก้า ยืนแถวอย่าบังเพื่อน ตอนนี้ไปก่อนห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
อ่ะขอแน่นกว่านี้แน่นกว่านี้ดิสเบรกหน่อยห้าหกเจ็ดจะไปเป็นหยุด
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
หยุด เอาใหม่หยุดนะขอหยุดนะห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
ไม่เท่ากันเข้าและออกอย่าลืมเข้า
ดาว
ห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
ปอนต้องเพิ่ม เพิ่มออกเพิ่มออก
จะไปคว้าเอามันใจฝัน
ช่วงเอานะอกเปิดไปแล้วห้าหกเจ็ด
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า
อ่ะมือซ้ายอย่าสั่นเลยปอน ถือไม้อยู่ แล้วสายตาทุกคนขอมองจิกมาข้างหน้าห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
น้องปูน feel ตัวเองมาโดยการดีดอย่างนี้เริ่มผิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดแขนต้องเป๊ะห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวเอมใส่น้ำหนักให้ด้วยครับ เอมไม่แข็งแรงเอาใหม่ห้าหกเจ็ดจะไปเป็น
โดดเด่น
บอลแข็งแรงอีก
ฟ้า
เอาใหม่พลิกขาออกคมๆห้าหกเจ็ดจะไปเป็น ปิดเยอะๆปิดเยอะๆบอลเอาตัวกลับมาด้วยห้าเออถ่ายน้ำหนักกลับแล้วออกกลับแล้วออกห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
มือปอนยังแข็งแรงน้อยใช้ใช้กล้ามตรงนี้ อย่าใช้แค่ดีดนิ้วห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
ปูนตอนนี้ปูนทำอย่างนี้อยู่ ทำอย่างนี้พับเปิดเราเน้น accent ออก and เปิดเปิด
คิวส่งขากลับมาด้วย ส่งขากลับมา
ใช่ถูกเน้นปิดเปิด
ใช่ ไม่งั้นตัวมันเป็นอย่างนี้
เปิดอย่าทำ
ตัวมันรอเอาตัวกลับมาด้วย
ไม่งั้นไม่เหมือนเพื่อน ห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดหน้ามองไหน เอาใหม่ครับห้าหกฝั่งนี้ทำไปด้วยนะครูเปาชูให้ห้าหกเจ็ดจะไปเป็น เอ็มแข็งแรงได้มากกว่านี้
ไป
เอาใหม่เอาใหม่ห้าหกเจ็ดจะไปเป็น
บนฟ้าฟ้า
ตรงนี้
แม็กด้วยเอาตัวกลับ กลับ
ตัวที่เราทำแค่นี้
อย่าก้มเยอะยืดหน่อย
แต่เราใช้ด้านส่วนใช้ด้านนี้
ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ มันก้มตรงนี้มันจะเป็นเงายืดขึ้น
ห้า หก เจ็ดจะไปเป็นดาวโดด
โดดเด่นบนฟ้าฟ้าจะไปค่อยๆ
ขาช่วงนี้เราน้อยไปนิดนึงนะ
มา
เออ ออกแล้วยังเอาไว้อันนี้มันดูแบบ สบายไปห้าหกเจ็ดจะไปเป็น
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปค่อยคว้าเอามาใจ
มองไหน มือไปไหนล่ะมือหยุดแล้วมือหลุดแล้วมือหลุดแล้ว ฝั่งนี้ทำที่ครับห้าหกเจ็ดจะไปเป็น
ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
เอ่อเว
จะไปค่อยคว้า
คัดแล้วหยุดเลยอย่าอย่าอย่าน็อกลง ไปเป็นหยุด เด่นบนฟ้าฟ้า เอาแค่ฝั่งให้คมปิดเปิดปิดเปิดอย่า accent อะไรเพิ่มไม่งั้นมันจะกวนตาห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว หยุดไว้นิดนึงคิว คิวเปิดเยอะดีมากแต่คิวต้องหยุดให้พี่ด้วย ถ้าไม่หยุดจะออก
ไม่หยุดมันเกิน
เกินมันจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หยุดหยุดไปถึงโฮไว้อย่าให้มันเกินไปข้างหลัง
เอาแขนออกมากกว่าหน้าอกเอาแขนออกไปอีก
เอาไปอีกอ่า
ดึงศอกเข้ามาดึงศอกเข้ามา เปิดเปิดตรงนี้กว้างๆเปิดช่วงนี้กว้างๆยืดอกขึ้น ยืดอกทางซ้าย เออยืดออกไปอย่างนี้ อ่ะทำใหม่ห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดด น้องแม็กดิดข้างในยังไงครับ ทำไมต้องกลับทำไมทำไมต้องกลับมาเริ่มเคลียร์ detail ใหม่พี่ไม่เข้าใจเลย มันเคยเคลียร์ไปแล้วใช่ไหมว่าปิดเปิดอันนี้กลายเป็น ผิดปะปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด มันคือปิดเข้า มันแค่เปิดนี้แค่นี้ ปะ ปะอย่าลงอย่าลงเอาใหม่ห้า แม็กหยุดให้พี่ตอน ออกด้วยอย่าสั่ง หยุด หยุดไม่ต้องไปถึงหัวหยุดแค่ตรงคอนี้หยุดแค่ช่วงนี้
เว เหมือน
อย่า
เอามีดอะ
อย่าเอาหัว
เสียบ
ฮึ
เสียบ
ฮึ ฮึ
ใช่ไม่งั้นหนูจะน็อก
หยุดด้วยหน้าอกของเรา
เอามีดเสียบ
ห้า
เหมือนเสียบแล้วดึงออก
หก เจ็ดจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
เสียบ อ่าเสียบเสียบ ถือมีดไว้เสียบแล้วดึงออก
โอเค แน่นกว่านี้ครับห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้า
ถือมีดไว้ก่อนเลย อ่า
สองกลุ่มทำพร้อมกันครับ
ดีขึ้น
เอาแค่นี้อย่าเพิ่มอะไรแล้วพับปิด
เสียบ
เอาออกพับปิดเอาออก หยุดให้ด้วย ยั้ง เกรงเหมือนเรากำลังเบ่งกล้ามอ่ะอึ อึ นะไม่งั้นมันจะล็อกแรกหมดห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาว
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
จะไปเพื่อความ
สายตาครับขออีกทีหนึ่ง
มา
ทุกคนมองตรงครับสายตา
เวลออกไปอีกนิดนึง
ห้าหกเจ็ดจะไปเป็นดาวโดดยิ้มไว้ด้วย
จะไปไขว่คว้า
อ่ะจะไปไขว่คว้าครับไขว่คว้าเอ็นหลังหากัน
โอ้โหอะไรต่าง
จะไปไขว่คว้าทำคว้า
จะไปไขว่คว้า
มองไหน มองไหน
แม็กเอาไหล่มาทางนี้อีก
มือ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 
มาอีก
เรามองไง
อืม เอาแขนนิดนึง
ทำตาม
แล้วเราจะไป งองอเอ็นมาหาเพื่อนให้ความรู้สึกส่งหากันนิดนึงให้ความรู้สึกว่าหลังมัน
พี่เราจะไปแล้วต้องดิ้นแหละ ต้องมานั่งมอง นั่ง
แบบเออเออเอ็นมาอีกปอนต้องเอ็นไปอีก ขาเราแคบมากเลยปอนขยายขา ดึงดึงหลังเข้าไปแบบแบบเจ้าหลังไปแตะเขาอะ หลังไม่ใช่ไหล่หลังเออ อ่ะ งอถือไม้มาข้างหน้า ทำซิ แขนชี้ออกไปข้างนอกลดระดับมือลงนิดนึงนะนั่นแหละ มองกัน ไป ต่อเปลี่ยนด้านแอนมองนอกมองนอก
ไหล่ทางนี้ แม็ก
หลังหลังหันหลังไปหาหากระจกอะ
เอาไหล่บิดมาเอาไหล่บิดมา
อ่ะแล้วมองไปมองเฉียงไปที่ไหล่ซ้ายของเรามองเฉียงไปที่ไหล่ซ้ายของเรา เอ่อคิวเยอะไป
คิวคิวมาทางนี้
คิวต้องให้ความรู้สึกกำปั้นเนี่ยมันชี้ตามลายเพื่อน
อืม
อ๋อโอเคครับ นี่ อ่ะฝั่งที่ทำตั้งแขนแล้วมองมาทางที่ไหล่ซ้ายของเราแสดงว่าเรายืน pattern ไม่เท่าขยับขึ้นไปนิดนึงเพราะเส้นมันไม่ต่อ มองไปทางซ้ายของเรา ฝั่งนู้นมองทางขวา
เห็นปะ
ใช้หลังเหมือน
ไหล่มือมันจะตรงกับมุมนี้
ต้องงอเข่านี้ แล้วใช้หลังดึงมาหา
อันนี้มันมันเกินเอาไหล่ตรงไป
ดึงหลัง ให้ความรู้สึกว่าเป็น อันนี้ส่งไปที่เอมครับ อันนี้ส่งไปที่นั่นหลังมาหา มองไปทางนู้นมองทางนู้นมองไปที่ไหล่ขวา อ่ะแล้วย้ายด้านไปเจอกันอีกท่าเดิม ฟึบดันไหล่หลังไปหากันด้วยแบบเดิมเดียวเลย
แม็กไหล่
ต้องแบบเดิม
ไหล่
ต้องแบบเดิม
ไหล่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 อ่า
ดึงตรงนี้ชวนต่อย
โอเคแล้วพยายามบิดไหล่มาให้ เหมือนเดิม
สบายสบายหน่อยผ่อนยืดคอไปนิดนึง ผ่อน หลังนี้ มองทางนู้นมองทางนู้น ยกแขนซ้ายขึ้นนิดนึง แล้วออก twist ออก twist ออกเอ่อทำอย่างนี้ บิดเป็นหลังนี้ ไม่ต้องไม่ต้องอย่าเพิ่งไปย้วยหลัง แค่ เปลี่ยนเข่า เปลี่ยนจากที่เรางอเข่านี้เปลี่ยนไปงอเข่าซ้าย ดันหลังดันหลังไปทางซ้าย อย่าใช้ตัวใช้ขาอย่าใช้ตัวเยอะตัวเราจะ พลิ้วเกินไปนะ
ย่อเข่า
อันนี้เหมือนเดิมปะเหมือนอันแรกที่เราทำปะ ดึงหลังนี้มาหาพี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยดึงมาหาพี่ดึงตรงนี้มาหาพี่ มองทางนู้น อ่ะลองทำพร้อมกันสิข้างหน้าเป็นไง พอหน่อยนะเออพอหน่อยอย่าแอนอกอย่าแอนอกอย่าแอนอก แม็กทำ step footwork ซิที่มันเปลี่ยนน้ำหนักอ่ะ
โคตร advance อะพูดเลย advance มาก
อ๋อแม็กทำอย่างนี้
คุณว่าเลย
แม็กอย่าเพิ่งมีอย่าเพิ่งมีแบบ
ดิว
อย่าเพิ่งมีตัวเอาขาล้วนๆเลย